J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูมุกทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คุณหนูเรียนรู้เลขนะคะอ่าเด็กๆพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขขึ้นมานะคะ หน้าปกสีขาวนะคะ หนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขค่ะ อ่าเปิดหนังสือขึ้นมาเลยนะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆเจอหนังสือไหมเอ่ย ถ้าเจอแล้วนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ห้าสิบเลยนะคะอ่าจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะห้าสิบมีห้ากับศูนย์เลขห้าอยู่ด้านหน้า เลขสี่อยู่ด้าน เลขศูนย์อยู่ด้านหลังนะคะห้าสิบมีห้ากับศูนย์นะคะ อ่าเด็กๆเจอแบบฝึกหัดไหมคะ อ่ะถ้าเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆทำอะไรนะอ่ะหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆเติมผลบวกในตารางให้ครบ เติมผลบวกในตารางให้ครบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาให้เด็กๆนำจำนวนจากแนวตั้งและแนวนอนบวกกันทีละคู่ อ่ะเอาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะนำจำนวนจากแนวตั้งและแนวนอนบวกกันทีละคู่อ่ะแนวตั้งก็คือตรงนี้นะคะ แถวนี้นะคะ แนวตั้งก็จะมีเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าด้านนี้คือแนวตั้งนะคะ ด้านข้างคือแนวตั้งนะ ต่อไปด้านบนนะคะคือแนวนอนนะคะ แนวนอนมีเลขอะไรบ้าง มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าโจทย์นะคะเขาให้เราเอาแนวตั้งแล้วก็แนวนอนบวกกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละช่องเลยแนวตั้งตัวเลขตัวแรกก็คือเลขศูนย์บวกกับแนวนอนก่อนเลยอ่าบวกกับแนวนอนก่อนเลยนะคะแนวนอนก็คือด้านบนนะลูกนะอ่ะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆอ่ะอีกหนึ่งครั้งนะคะแนวตั้งคือเลขศูนย์แนวนอนก็คือเลขศูนย์นะอ่ะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ไหนเด็กๆลองบอกครูมุกซิ อ่าศูนย์บวกศูนย์ก็เท่ากับศูนย์เห็นไหมคะเขาก็เติมเลขศูนย์มาแล้วในตรงนี้เลย อ่าเห็นไหมเลขศูนย์มาแล้ว อ่าเด็กๆเขียนตามรอยปะเลยนะคะครูมุกจะไม่เขียนตามรอยปะให้ดูนะ อ่ะต่อไปนะคะแนวตั้ง บวกแนวนอน อ่ะแนวตั้งตัวเลขตัวต่อไปก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งบวกอะไรลูกหนึ่งบวกศูนย์ก็เท่ากับอะไรคะ เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่า อ่ะเขียนเลขหนึ่งลงไปตามรอยปะเลยนะครูมุกไม่พาเขียนนะคะเด็กๆเขียนตามรอยปะเองนะ อ่ะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์อ่ะหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งอ่ะต่อไปตัวเลขแนวตั้งอ่ะตัวนี้คือเลขอะไรคะที่ครูมุกชี้อ่าคือเลขสองใช่ไหมคะอ่ะสองบวกศูนย์ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆอ่ะเอาใหม่นะคะสองบวกศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสองเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่านั่นเองอ่ะเด็กๆเติมเลขสองลงไปเลยค่ะ ในช่องนี้นะคะ เพราะว่าเรานำนะคะเลขสองบวกกับเลขศูนย์นะคะเห็นไหมเลขสองบวกกับเลขศูนย์ก็จะเท่ากับสองตรงนี้เลยอ่ะเด็กๆเติมเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเลขแนวตั้งนะคะให้ดูแนวตั้งก่อนนะอ่ะสาม บวกศูนย์ อ่ะอันนี้แนวตั้งอันนี้แนวนอนนะเราจะเอาแนวตั้งบวกกับแนวนอนทีละเลขนะคะสามบวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆศูนย์มีค่าไหม ศูนย์ไม่มีค่าก็เท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับสามนะคะเพราะว่าเลขศูนย์เนี่ยไม่มีค่าอ่ะเติมเลขสามลงไป สามบวกศูนย์ก็เท่ากับสามนี่เห็นไหมคะสามบวกศูนย์เท่ากับสามเลยสามบวกศูนย์เท่ากับสาม อ่ะต่อไปแนวตั้งนะคะสี่ บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะสี่ บวกศูนย์เท่ากับสี่เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่านั่นเองอ่ะเติมเลขสี่ลงไปเลยค่ะ อ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่นะ อ่ะเด็กๆเติมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เลขห้านะคะห้า บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆห้า บวกศูนย์เท่ากับห้าเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่าอ่ะเด็กๆเติมเลขห้าลงในช่องนี้เลยนะคะ อ่ะห้าบวกศูนย์เท่ากับห้านะคะเพราะว่าศูนย์เนี่ยไม่มีค่านะ เลขห้าบวกเลขศูนย์นะคะก็เท่ากับห้า อ่ะต่อมา ตัวเลขเดิมเลย เรามาเริ่มจากเลขศูนย์ใหม่เพราะว่าเราไล่ถึงเลขห้าแล้วอ่ะแล้วเราก็จะเติมในช่องต่อไปนะแถวที่หนึ่งเราเติมไปแล้วนะต่อไปเราจะเติมแถวที่สองนะเราจะมาเริ่มในช่องแนวตั้งกันเหมือนเดิมแนวตั้งก็คือตรงนี้นะคะ อ่ะศูนย์บวกหนึ่งอ่ะเราบวกศูนย์ไปแล้วนะเราไม่สนใจเลขศูนย์แล้วนะต่อไปเราจะเอาแนวตั้งมาบวกแนวนอนบวกเลขหนึ่งแล้วนะคะ อ่ะศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะศูนย์มีค่าไหมลูกศูนย์ไม่มีค่า อ่าแล้วเรามีอยู่เท่าไหร่เรามีอยู่หนึ่งใช่ไหมคะอ่ะศูนย์บวกหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองเพราะว่าศูนย์เนี่ยไม่มีค่าเด็กๆก็เติมเลขหนึ่งลงไป ในช่องนี้นะคะแถวที่สองตรงนี้นะ อ่าโอเค อ่ะต่อไปนะคะตัวเลขแนวตั้งตัวต่อไปก็คือเลขหนึ่งเมื่อกี้เราบวกศูนย์ไปแล้วนะต่อไปเป็นเลขหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเราจะดูเป็นแถวๆนะลูกนะเราไม่ดูตัวเลขอื่นนะคะแนวนอนเราดูเป็นแค่แถวๆนะ อ่ะหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งทำยังไงเอ่ยชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วเอาหนึ่งไว้ในใจนับต่อจากหนึ่งแล้วสองใช่ไหมคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอ่าเด็กๆเติมเลขสองลงไปเลยนะคะ อ่าหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ อ่ะต่อไป ตัวเลขหนึ่งเราบวกไปแล้วต่อมา นี่แนวตั้งจะเป็นเลขสองแล้วนะ เปลี่ยนเลขแล้วนะคะ อ่ะสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ สองบวกหนึ่งอ่ะเด็กๆเอาสองไว้ในใจแล้วชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะนับต่อจากสอง สองแล้วอะไรลูก สามเก่งมากค่ะเด็กๆต้องเติมเลขอะไรลงไปคะ เลขสามใช่ไหมคะอ่ะเติมลงไปเลย เติมให้ถูกช่องนะคะ อ่ะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม อ่ะต่อไปนะคะ ตัวเลขแนวนอนจะยังอยู่ช่องหนึ่งนะแต่แนวตั้งจะเปลี่ยนนะคะ อ่ะต่อไปเป็นแนวตั้งนะคะเลขสามนะคะ สาม บวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งอ่ะทำยังไงเอ่ยสามบวกหนึ่งเด็กๆเอาสามไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วนับต่อจากสามแล้วก็ต้องเป็นอะไรคะสามแล้วก็สี่เก่งมากเด็กๆเติมเลขสี่ลงไปในช่องนี้เลยนะคะ อ่าเราจะยังอยู่แนวนอนเราจะยังอยู่แถวที่หนึ่งอยู่นะตัวเลขตัวที่หนึ่งนะคะแต่ว่าแนวตั้งเนี่ยเราบวกอันนี้กันไปแล้วนะนี่บวกสามบวกหนึ่งกันไปแล้วนะเท่ากับสี่นะคะ อ่ะต่อมา สี่นะคะ อ่ะต่อมาแนวตั้งจะเป็นเลขสี่แต่ยังบวกเลขหนึ่งอยู่นะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะอ่ะเด็กๆเอาสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วนับต่อจากสี่ สี่แล้วห้าอ่าเขามีเลขห้ามาให้หรือยังเอ่ยมีเลขห้ามาให้แล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยปะลงไปเลยครูมุกไม่เขียนให้ดูนะคะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะแถวที่หนึ่งนะแถวตัวเลขตัวที่หนึ่งต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นบวกสองกันบ้างก็คือแถวตัวเลขตัวที่สองอ่ะเราจะมาเริ่มจากแนวตั้งก็คือเลขศูนย์เหมือนเดิมเลย อ่ะศูนย์ บวก ศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสองเด็กๆคิดว่าศูนย์บวกสองได้เท่าไหร่คะ อ่าศูนย์บวกสองก็ได้สองเพราะว่าศูนย์ไม่มีไม่มีค่ะ อ่าเด็กๆเติมเลขสองลงไปเลยค่ะ ช่องนะคะเราอยู่ในช่องของนี่เราอยู่ในแถวของเลขสองนะ อ่ะต่อไปตัวเลขตัวต่อไปแนวตั้งจะเปลี่ยนแล้วนะคะก็ต้องไปเป็นเลขหนึ่งนะคะแต่ว่าเรายังจะบวกเลขสองเหมือนเดิมนะอ่ะหนึ่งบวกสองอ่ะหนึ่งบวกสองหนึ่งบวกสองทำยังไงคะเอาสองไว้ในใจแล้วชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วสองแล้วอะไรลูกสองแล้วสามนั่นเองอ่ะเก่งมากเลยค่ะเติมเลขสามลงไปเลยนะคะช่องนี้นะเขียนให้ถูกช่องนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราบวกเลขหนึ่งกันไปแล้วอ่ะต่อมาเป็นเลขสอง สองบวกสอง สองบวกสองอ่ะสองบวกสองเด็กๆชูมือขึ้นมาสองนิ้วเอาสองไว้ในใจอ่ะแล้วก็ชูขึ้นมาอีกสองนิ้วนับต่อจากสองสองแล้วสามสี่อ่าเขามีเลขสี่มาให้หรือยังมีเลขสี่มาให้แล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยปะลงไปเลยครูมุกไม่เขียนให้ดูนะอ่ะโอเคต่อมานะคะต่อมาสามอ่าแนวตั้งจะเป็นเลขสามนะคะสามบวกสอง สามบวกสองอ่ะเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วค่ะเอาไว้ในใจแล้วก็ชูขึ้นมาอีกสองอ่ะมีในใจอยู่แล้วสามนะคะนับต่อจากสามก็ต้องเป็นสี่ห้าอ่ะสามบวกสองเท่ากับห้าอ่ะเติมเลขห้าลงไปเลยค่ะอ่ะให้สวยๆนะคะอ่ะสามบวกสองเท่ากับห้านะคะอ่ะต่อมาเราสุดแล้วเราก็จะไปเริ่มตรงที่แนวตั้งใหม่ก็คือเลขศูนย์แต่เราจะเปลี่ยนตัวบวกก็คือไปบวกกับเลขสามนะเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขสองเราบวกกันไปแล้วเราจะมาบวกเลขสามบ้างอ่ะศูนย์บวกสาม ศูนย์บวกสามอ่ะครูมุกบอกไปแล้วว่าศูนย์ไม่มีค่าใช่ไหมลูกอ่ะศูนย์ไม่มีค่าศูนย์บวกสามเรามีเลขสามอยู่ก็แสดงว่าเท่ากับสามเพราะว่าศูนย์ไม่มีค่าตัวเลขอะไรบวกเลขศูนย์นะคะก็จะเท่ากับตัวเลขนั้นๆนะคะอ่ะโอเคต่อไปเลขศูนย์บวกไปแล้วต่อมาเป็นเลขหนึ่งนะอ่ะแนวตั้งนะคะหนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสามอ่ะสามมากกว่าเอาสามไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วนับต่อจากสาม สามแล้วสี่อ่าหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่อ่ะเติมเลขสี่ลงไปนะคะให้สวยงามเลย ให้ถูกช่องนะ อ่ะเลขสี่ตรงนี้นะคะ อ่ะต่อไปจะเป็นเลขสองนะคะที่เราจะเอามาบวกกับสามนะ อ่ะสองบวกสาม สองบวกสามอ่ะสามมากกว่าเอาสามไว้ในใจชูมือขึ้นมาสองนิ้วนับต่อจากสาม สามแล้วสี่ห้า สองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับห้าเติมเลขห้าลงไปนะคะ ช่องเขียนให้ถูกช่องนะคะ อ่า สามบวก อ่ะสองบวกสามเท่ากับห้า อ่ะต่อไปเลขสามเราบวกแล้วอ่ะเราสุดแล้วนะช่องนี้นะคะเราก็จะไปเริ่มเลขศูนย์ใหม่ให้เด็กๆดูที่แนวตั้งนะคะอ่ะต่อไปเลขศูนย์เราจะเอาไปบวกกับเลขสี่แล้วนะเพราะว่าหนึ่ง สอง สามเราบวกมาแล้วอ่ะศูนย์บวกสี่ ศูนย์บวกสี่อ่ะครูมุกบอกแล้วว่าศูนย์มีค่าไหมคะศูนย์ไม่มีค่าศูนย์บวกสี่ก็เท่ากับสี่นั่นเองอ่ะเด็กๆเติมเลขสี่ลงไปเลย โอเค เลขสี่นะคะอ่ะต่อไปหนึ่งบวกสี่ เอาสี่ไว้ในใจชูมือขึ้นมาหนึ่งนิ้วนับต่อจากสี่ สี่แล้วห้า อ่ะเขามีเลขห้ามาให้หรือยังคะ มีเลขห้ามาให้แล้วเด็กๆเขียนตามรอยปะได้เลยครูมุกไม่เขียนให้ดูนะ อ่ะอ่ะเราก็บวกเรียบร้อยกันไปแล้วนะคะไม่มีตัวช่องให้เขียนแล้วอ่ะเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวเลขอ่ะเราก็จะมากลับมาที่แนวตั้งใหม่อีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นเลขศูนย์นะคะนำไปบวกกับเลขห้านะคะศูนย์บวกห้าอ่ะศูนย์บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะครูมุกบอกแล้วว่าศูนย์ไม่มีค่าศูนย์บวกห้าก็เท่ากับห้านั่นเอง ได้เลยนะคะ อ่ะแบบฝึกหัดหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเรียบร้อยหรือยังเอ่ย อ่ะครูมุกขออนุญาตเปลี่ยนหน้านะคะ อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะห้าสิบเอ็ดมีห้ากับหนึ่งนะคะเลขห้าอยู่ด้านหน้าเลขหนึ่งอยู่ด้านหลังนะคะหน้านี้จะเป็นเรื่องการลบนะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการลบนะคะครูนำสิ่งของมาจำนวนหนึ่ง คัดออกไปเสียจำนวนหนึ่ง ให้เด็กบอกว่าเหลือเท่าไหร่ แนะนำวิธีดูภาพเพื่อหาจำนวนทั้งหมด จำนวนที่คัดออกและจำนวนที่เหลืออยู่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างก็คือด้านบนตัวนี้ เด็กๆลองนับปูสิ ในวงกลมใหญ่เนี่ยมีปูกี่ตัวนับพร้อมๆกับครูมุกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะมีปูสี่ตัว เราก็จะนำเลขสี่มาเติมในช่องแรก เด็กๆเห็นไหม อ่ะเขาเติมแล้ว ต่อมาเราจะมาดูปูหรือว่าสิ่งของที่เขานำออกไป จะอยู่ในวงกลมที่เป็นรอยปะเด็กๆเห็นไหม อ่ะเรามาเริ่มนับใหม่ว่าปูที่อยู่ในวงกลมเนี่ย วงกลมรอยปะมีกี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง อ่ะมีสองตัว เราก็จะนำเอามาเติมในช่องที่สองตรงกลางตรงนี้ อ่ะเมื่อเรานำสองตัวนี้ทิ้งไปแล้ว เราเหลือปูกี่ตัว เราจะไม่นับสองตัวนี้แล้วนะ เราจะมานับตัวที่เหลือนะคะ เพราะว่าสองตัวนี้เราเอาทิ้งไปแล้วนะ อ่ะเราก็จะมานับตัวที่เหลือก็คือหนึ่ง สอง เห็นไหมคะ เราก็จะเอาเลขสองมาใส่ตรงนี้ อ่ะสี่ลบสองเท่ากับสอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่องแรกกันเลย ข้อแรกนะคะ เด็กๆนับซิว่ามีลูกบอลเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะมีลูกบอลทั้งหมดห้าลูก เราก็เขียนในช่องแรก เขาเขียนมาให้เด็กๆแล้ว อ่ะต่อมาเด็กๆดูซิว่าเขาเอาลูกบอลออกไปเท่าไหร่ เอาออกไปก็คืออยู่ในรอยปะนะคะ วงกลมรอยปะนะคะ เดี๋ยวเรามานับกัน หนึ่ง สอง สาม อ่ะเขาเอาลูกบอลออกไปสาม เห็นไหมคะ ก็เติมเลขสามลงไปในช่องตรงกลาง อ่ะต่อไปนะคะห้าลบสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเหลือลูกบอลเท่าไหร่ นี่ลูกบอลที่ยังไม่ถูกทิ้งก็จะเหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะหนึ่ง สอง อ่ะลูกบอลที่ยังไม่ทิ้งก็จะเหลือแค่สองลูกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเติมเลขสองลงไปค่ะ อ่ะแบบนี้เลย ห้าลบสามเท่ากับสอง เอลองข้อต่อไปเนี่ยลองทำนะคะ เด็กๆช่วยครูมุกด้วยนะ อ่ะข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานับดอกไม้ทั้งหมดเลยว่ามีกี่ดอกนะคะ เราต้องนับสิ่งของทั้งหมดก่อนอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมีดอกไม้ทั้งหมดสี่ดอก เราก็ต้องเขียนเลขสี่ลงไปนะคะ ในช่องแรก อ่ะต่อมาเรามาดูซิว่าเขาเอาดอกไม้ทิ้งไปกี่ดอกคะเด็กๆอ่าเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเอาทิ้งไปก็แสดงว่าดอกไม้ที่ทิ้งไปเนี่ยจะต้องอยู่ในวงกลมใช่ไหมคะอ่าเราไปดูในวงกลมซิว่ามีดอกไม้ที่ถูกทิ้งอ่ะกี่ดอก หนึ่ง สอง สามมีดอกไม้ที่ถูกทิ้งอยู่สามดอกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมเลขสามลงไป นี้เลย สี่ลบสาม เราจะรู้ได้ยังไงว่าสี่ลบสามได้เท่าไหร่เด็กๆลองดูซิเขาว่าเหลือดอกไม้กี่ดอกที่เขาไม่เอาทิ้ง นี่เหลือแค่หนึ่งดอกเท่านั้นเองใช่ไหมคะที่เขาไม่เอาทิ้งก็แสดงว่าสี่ลบสามเท่ากับ หนึ่งนั่นเองอ่าเติมเลขหนึ่งลงไปเลยค่ะ อ่าแบบนี้เลย อ่าเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยนะอ่าต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะอ่าเรามาดูกันว่าภาพนี้มีสิ่งของเท่าไหร่นะคะนับพร้อมกันทั้งหมดก่อนนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าข้อนี้มีสิ่งของทั้งหมดแปดอันนะคะเราก็ต้องเติมเลขแปดลงไปในช่องแรกเลย อ่าแบบนี้เลยนะคะ อ่ะแล้วช่องต่อไปเราต้องมาดูนะคะว่าเขาเนี่ยนำสิ่งของทิ้งไปทั้งหมดกี่อันเราจะรู้ได้ไงว่าเขานำอะไรทิ้งไปเท่าไหร่เราก็ต้องดูในวงกลมที่เป็นรอยปะที่เขาเอาลูกศรเนี่ยโยนทิ้งออกไปข้างนอกใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามานับกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเขาเอาของทิ้งไปห้าอันเราก็ต้องเติมเลขห้าในช่องตรงกลางนะคะ อ่ะเด็กๆห้าลงไปเลย อ่ะแปดลบห้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าแปดลบห้าได้เท่าไหร่เราก็ต้องไปนับสิ่งของที่ยังไม่ได้ทิ้งใช่ไหมคะที่ยังคงเหลืออยู่นี่ไงเห็นไหมก็นับพร้อมกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามอ่ะแปดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสามนั่นเองอ่ะเด็กๆเติมเลขสามลงไปเลยค่ะ แปดลบห้าเท่ากับสามนะคะ อ่ะโอเคต่อไปนะคะข้อสุดท้ายนะคะเรามานับลูกเบสบอลกันนะลูกนะว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะนับรวมก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ามีลูกเบสบอลอยู่หกลูกเราก็ต้องเติมเลขหกลงไปในช่องแรกเลยนะคะ ได้เลย อ่ะต่อไปเราจะไปตามหากันว่าเขาทิ้งลูกเบสบอลไปกี่ลูกอ่าเราก็จะไปดูในวงกลมสิ่งของที่อยู่ในวงกลมรอยปะอ่าเราไปนับกันเลย หนึ่งสองสามอ่าเขาทิ้งลูกเบสบอลไปสามลูกเด็กๆก็ต้องเติมเลขสามลงไปในช่องตรงกลาง เติมเลย อ่าข้อนี้ก็คือหกลบสามอ่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าหกลบสามเท่ากับเท่าไหร่ อ่าเราก็ต้องไปนับลูกนับลูกเบสบอลที่อยู่ข้างนอกที่ยังไม่ได้โดนทิ้งนะคะ หนึ่งสองสามอ่าหกลบสามเหลือสามอ่าเด็กๆก็เติมเลขสามลงไปเลยเห็นไหมคะ อ่ะแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ห้า ลบสามเท่ากับสอง สี่ลบสามเท่ากับหนึ่ง แปดลบห้าเท่ากับสาม หกลบสามเท่ากับสามเห็นไหมคะถ้าเป็นการลบนะคะสิ่งของก็จะเหลือน้อยลงแต่ถ้าเป็นการบวกเนี่ยสิ่งของก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะอ่าแบบฝึกหัดของเราหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอ่ะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนสิ่งที่เรียนมาเมื่อทำการบ้านเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ